สวัสดีครับผมฟ้นวินครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ เครื่องนวดขนาดสามฟุตนะครับ ได้ทำการทำสีนะครับ เก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเอ่อ แลบเป็นสองสีครับ ด้านบนนี่ลูกค้าสั่งมาเป็นสีส้มนะครับ เป็นสีของสเปคคูโบตานะครับ แต่ด้านล่างนี่จะจะตัดดำให้ลูกค้านะครับ เพื่อหนึ่งเพื่อความเพื่อความเข้มนะครับแต่เอาส้มไปเลยฮอดเสือพงเสือเผามันก็แลดูแบบ ส้มไปเบิดนะครับ แต่นี่เขาเขาตัดลงไปให้เป็นสีดำนะครับท่อนล่างนี่จะทำให้ดูดันขึ้นนะครับ ความเบิงเบิงเลยเบิงเบิงมันแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นครับ ก็ ตัวนี้ขนาดสามฟุตครับ เอ่อต่อท้ายรถสมนะครับ ได้ทุกยี่ห้อนะครับบ่ว่าจะบ่ว่าจะเป็นคูโบตายันมานะครับอิสกิฮอลแลนด์นะครับ ได้เบิดทุกยี่ห้อครับ ก็ ในโดยรูปแบบตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปใส่ นะครับสามสองหนึ่งแปดแต่รถที่ร้านนี่มีห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็ รูปแบบต่างๆนี่กับบนนี้กันครับเพียงแต่ความสูงของตัวรถอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เอ่อนะครับจะให้เบิ่งถึงโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ซึ่งเอ่อในการทำงานนะครับพวกอะไรทำไมสายพงสายพานนี่ประกอบใหม่ทั้งเบิดครับ ตัวนี้ต่อย่อยครับ ต่อย่อยมีข้อลากนะครับ สำเร็จให้ลูกค้าเรียบร้อยครับที่รอนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งนะครับ อ่ามองถาดนี่พับขึ้นได้ครับ ส่วนท่อขึ้นท่ออะไรทำไมนี่ก็เป็นโซ่ครับ ว่าผมยินเน้นถึงความแข็งแรงครับเน้นความทนทานนะครับ อ่ามีขาตั้งมองเขาออกนี่การบังหลังสายพานเรียบร้อยครับ นี่นะครับ โอ้ เสียงลมนี่เดินเบาซื่อๆครับเสียงลมนี่ไม่ต้องห่วงครับลมนี่แห้งนะครับ เพราะในการทดลอบในการทำงานนี่ก็ถือว่าเรื่องเรื่องลมนี่ไม่ต้องห่วงครับ เอาเพื่อไว้อยู่แล้วครับ นะครับเขาเอาเพื่อไว้นะครับ แต่หากว่าลูกค้าว่าเห็นมันลมจัดเกินไปมันมีตัวปรับครับปรับลมได้ครับปรับเพื่อบ่ให้มันแรงเกิน นะครับเอาแรงไว้ดีกว่าบ่แรงครับ นะครับจะให้เบิ่งโครงสร้างไกลๆนะครับเพราะว่า รูปแบบขนาดสามฟุตตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบที่เริ่มต้น นะครับ เริ่มต้นที่มาตรฐานนะครับเพราะว่าพวงวินจะประกอบไม้นี่ครับมันก็มีสามฟุตก็หนึ่งสี่ฟุตครับเป็นหลักนะครับ เอ่อเหล็กไม้ทั้งเบิดครับประกอบทุกอย่างเป็นของไม้ทั้งทุกทั้งโตเลยแหละครับ ส่วนจะเป็นห้าฟุตนี่จะเป็นมือสองครับมือสองมาเอ่อ เอ่อซ่อมรีวิวไม้หรือระบบทั้งโตนะครับสำหรับห้าฟุตหกฟุตนะครับแต่แต่คลิปนี้จะเป็นขนาดรูปแบบสามฟุตครับนี่คือประกอบเหล็กไม้ดังคลิปที่ผมเคยได้ลงไปแล้วนะครับ ลูกค้าหลายท่านที่ติดตามผมก็จะได้รู้ว่าตรงนี้เอ่อมันมีการผมถ่ายทำวิดีโอโดยที่ว่าบริษัทพ่นสีนะครับ นี่ผมเรียบร้อยแล้วครับผมมาพ่นสีแล้วผมก็รีวิวอีกรอบหนึ่งเพื่อว่าจะส่งลูกค้า ตรงนี้อยู่เอ่อ จังหวัดอุตรดิตถ์เฮานี่แหละครับอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดเลยครับก็ อยู่อำเภอท่าปานะครับอยู่บ่ไกลกันนะครับ ก็จะไปส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้ครับ โอ้ก็ ลูกค้าไปใส่สามสองหนึ่งแปดครับก็ถือว่า สวยครับแต่หากผมได้ไปเอาส่งลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ นะครับก็ให้ดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับสวยครับรูปแบบ ของการทำงานนี่ออกมาสมบูรณ์ครับ นะครับแต่หากคลิปนี้ได้มีโอกาสออกช่องทางทั้ง YouTube นะครับ ทางเพจอะไรก็ดีครับเพราะว่าเรื่องเบอร์โทรนี่จะลงให้หากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทร โทรมาสอบถามได้ครับมาปรึกษาได้ บ่ใช่ว่าแต่ ถึงหน้าเกี่ยวจะรีบมาสั่งบ่เกี่ยวครับหากเขาปัจจัยเขาพร้อมช่วงนี้ก็สามารถที่จะ มาสั่งประกอบไปได้ครับเอาไปเตรียมไว้ครับข้อหนึ่งในการทำงานนี่พวกวินก็ถ้าหางานมันเล็งเอามาเอาตอนที่เก็บเกี่ยวนี่โอ้อีลุงตุงนั่งครับหมายถึงเอ่องานก็เร่งทำโดยความรีบร้อนนะครับก็ออกมาบ่สมบูรณ์ บ่ปานใดแต่เฮาบ่รีบเร่งนะครับอย่างตัวหนึ่งผมประกอบใหม่นี่ใส่เวลาอยู่ประมาณสัก เอ่อสิบห้ามื้อนะครับประกอบใหม่ทั้งเบิดนี่แหละครับเอ่อก็คือความชัวร์แน่นอนแต่จะเอาเร่งๆเอาอาทิตย์เดียวนี่งานออกมาบ่เรียบร้อยครับดึงเก็บรายละเอียดบ่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ให้ลูกค้าเข้าใจนะครับว่าเอ่อมีปัจจัยช่วงนี้เอาไปไว้เลยครับ หนึ่งเหตุงานกันสบายครับแล้วก็ลูกค้าก็ได้ของคุณภาพไปเตรียมไว้นะครับ แต่หากคลิปนี้ได้มีโอกาสออกทางช่องทางใดๆนี่ก็ขอให้ติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ